จ๊ะโพสต์แคปชั่นอดคิดไม่ได้เลยซึ่งล่าสุดสาวจ๊ะอาสยามทำเอาหลายๆคนอดคิดไม่ได้เลยว่าความรักในตอนนี้ของเจ้าตัวกับหนุ่มแจ็คสั่นคลอนหรือเปล่าเมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook เอาไว้ว่าการฝืนไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแต่มันทำให้เรารู้สึกได้ว่ายังมีสิ่งนั้นอยู่ในขณะที่เพจจ๊ะแบนอีจ๊ะได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าพื้นที่ยังคงว่างคนมานั่งปล่อยกระทงข้างๆก็ไม่มีงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายมันมีอยู่จริงใช่ไหมครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นห่วงแม่นะ76ปะล่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแต่เราอยากให้เธอมีความสุขมากๆนะ take care นะคะคิดถึงนะคะสาวจ๊ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากอดก่อนนะเองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าห่วงใยนะคะแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารักค่ะงานนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะคงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตนเองอีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ